น้องข้าวเหนียวครับ ปล่อยให้เล่นเต็มที่เลยครับวันนี้ เขาจะได้อาบน้ำเพิ่งจะทำความสะอาดบ้านเสร็จเก็บโน่นเก็บนี่ แล้วทีนี้ก็จะปล่อยให้เขาเล่นเต็มที่แล้ว ดูว่าเขาจะทำยังไง เขาจะได้อยู่กับธรรมชาติ ปกติให้เขาแต่อยู่ในห้อง รอบนี้ปล่อยให้อยู่รอบบ้านได้แล้ว ระวังมดนะลูก ระวังมดนะนั่นนั่นมาระวังมดลูก ระวังมด มดเยอะนะเล่นเต็มที่เลย เดี๋ยววันนี้อาบน้ำให้ อย่ากินลูก อย่ากิน น้ำนี้กินไม่ได้ น้ำนี้กินไม่ได้ลูก เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำมาให้กิน เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำมา ไป เดินเล่นเต็มที่เลยลูก เอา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 ไปกินโน่นน้ำน่ะ โน่นพ่อเอาน้ำมาให้แล้ว อันนี้กินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้ ข้าวเหนียว น้ำแอร์กินไม่ได้ลูก ไป มาทางนี้มา มา นี่กรงหนูอยู่นี่ นี่ มานี่แล้วมา มา มานี่มา มานี่มา กินไม่ได้ กินไม่ได้ มานี่ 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 มานี่มา มาเร็ว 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไป มาเร็วได้เนี่ย โอ้โห หลังบ้านครับ ตอนนี้เคลียร์ดินเคลียร์หญ้าออกแล้ว รอให้เขามาปลูกหญ้าให้อย่างเดียว แต่เคลียร์ต้นยงต้นหญ้าเคลียร์อะไรให้เขาเล่นเต็มที่ก่อน วันนี้จะอาบน้ำให้เขา อย่าไปไกลนะลูกอ่า เล่นได้เต็มที่เลย อ่า ตรงนั้นไปเล่นไม่ได้ขยะพ่อ พ่อยังไม่ได้เอาไปทิ้ง มามาสำรวจครับ ตอนนี้สำรวจรอบๆบ้าน ตรงนี้ผมเก็บของที่ยังไม่ได้ไปทิ้งมาไว้นิดนึง เขาก็จะมาเล่นแต่อยู่ตรงนี้ แต่อยากให้เขาเล่นตรงนู้น ไปแล้ว ไปข้างหน้าแล้ว อ่า เห็นกรงหนูไหม เห็นกรงหนูไหมลูก นี่แหละ ต่อไปหนูต้องอยู่ในกรงนี้แหละ เสื้อพ่อพ่อพาดไว้ ไม่กินลูกไม่กินไม่กิน น้ำมีน้ำตัวเองมี ที่จริงต้องปลูกหญ้านะครับถ้าหญ้าขึ้นเขาคงเล่นได้ดีกว่านี้ตอนนี้ก็ รอหญ้าจากโครงการก่อน มดนะลูกมดมดมา มามดมด เดี๋ยวมดกัดนะ ไปไหนล่ะ เป็นไงล่ะปล่อยให้เล่นเหนื่อยไหม ฮะ ปกตินี่อยากเล่นไม่ใช่เหรอปล่อยให้เต็มที่แล้วนี่เล่นเต็มที่ไป เล่นเหนื่อยครับกลับมากินน้ำ จะไปกินน้ำแอร์ไม่ให้กิน เขายังไม่รู้การใช้ชีวิตของเขา ครั้งแรกที่ปล่อยให้เล่นเต็มที่อย่างเงี้ยปกติก็ถ้าไปไหนก็จะใช้สายจูงแต่วันนี้อยู่บ้านตัวเองแล้ว ก็ปล่อยเขาเล่นเต็มที่เลย โดนมดกัด กระโปกไปเมื่อกี้แดงแก่เลย วันนี้ข้าวไม่กินตอนเช้าไม่ได้อยู่ด้วยไม่มีใคร หลอกให้กิน ไปธุระซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่กว่าจะกลับมาบ่ายสองข้าวยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เอาไว้ให้ เดี๋ยวรอกินมื้อเย็นทีเดียวเลยท้องแฟบหมดเลยครับ ท้องเขาแฟบหมดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้กินตอนเช้า จะเข้ากรงเหรอลูกเข้าไหมเข้ากรงไหม ไปกินนะ